มื้อแลงพักโรงแรมนี่ค่ะ <laughs> เอามื้อแลงค่อยกลับ เดี๋ยวไปย่างเที่ยวกันเดี๋ยวจักหน่อยกลับเข้ามาค่อยมาเบิ่งชมห้องกันเนาะค่ะเนาะ
Okej.
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องพักโรงแรมนี่ล่ะมื้อแลง น่าจ้อยๆไปย่างเลาะจักหน่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อแลงสิพาเบิ่งพาชมห้องพักจ้ะ
Mm.
ค่ะพี่น้องนี่โรงแรมไอ้สกันไดสกันดิก เดมันเมืองนี่เมืองอัลวิกา อัลวิกา ก็ยายจ๋าท่านได้เคยมาจักเที่ยค่ะ ท่านมาเมืองนี้มาจากนอร์เวย์ก็เลยมาสนพ่อใหญ่เลยพามาสนทางนี้ไป ได้หันซิกละ ได้ย่านปลาโหนม
Ja, oj.
อ่า อากาศค่ำมาเลยค่ะพี่น้อง
Han har haft det någon det kommer en.
อ่าสิพากันย่างสิย่างเลาะเบิ่งย่างเที่ยวเบิ่งกันว่าเมืองนี้เขาเจ้า เป็นจั่งใด ก่อนสิเข้ามาพัก <laughs> นี่เลยบอกพ่อใหญ่บ้านนี่ไปซอยพ่อใหญ่นี่เนี่ยนี่เล่ายากนำจักรยานว่าซั่นดอกว่า นี่ เนี่ย เพิ่นยากนำจักรยานเพิ่นบ่ได้เอาไปไสมาไสเพิ่นยืนอยู่ตอนนี้หม้องเก่านี่พี่น้องนี่ เออเอาเอาย่านปลาโหนม
Va? Jag kan hjälpa till.
<laughs> เออนั่นเออเอาซอย
Kom, kom, kom.
ซอยเล่าแหน่ <laughs> เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> อาซิอเดซิตาเดฮะ สอนถ่ายแล้วนี่สิตา
Mm.
อ่า så sitta här
Oj, jävlar.
sitta
Nej, Olof, den ramlade.
<laughs> Nej, inte ramla. <laughs> Det, du kommer
Ta kort dig, va?
ta kort. Äh, Bella, jag ska sitta. Jag ska sitta till honom. Nej, inte ramla. Jag sitta honom.
Ja. <laughs> Åka med.
Bye. Äh.
Cykla till Skövde.
Äh.
<laughs> Han hjälpa dig.
โอเค
Taxi.
แท็กซี่
Cykeltaxi.
ได้หูนม
Ja, <laughs> det är bra.
โอเคค่ะ ค่ะพี่น้อง
Mörkare.
อืม นี่ทางหน้านี่เป็นไอสถานีรถไฟค่ะพี่น้อง สถานีรถไฟ สถานีรถทุกเอ้านี่ภาพ คนนั่ง เป็นหยังแม่นคนเฮาหยังมือกายหน้าผากนี่ค่ะพี่น้อง นี่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง
Nej, jag menar det.
อ่า ให้เบิ่ง เบิ่งบ้านเมืองเขาเจ้าค่ะเขาเจ้าเฮ็ดได้สวยงามเด้เนาะ ตึกบ้านเมืองเขาเจ้า อันนั้นก็เฮ็ดเป็นคูหา อ่ะ นี่เบิ่ง เพิ่นนั่งอยู่ในอีท่านี้แม่นท่าหยังนี่พี่น้องว่า นี่มาเบิ่งทางหน้า เออ นี่ทางหน้าเอาพี่น้อง เอา พี่น้องว่า เอาคันว่าหน้าตาเขาคือเป็นจั่งซี้แม่นคนรึแม่นอั่นหยังพี่น้องว่าเอา นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดได้ดีเฮ็ดได้คือคักเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งเด้อ พี่น้องว่า คนต่างคนก็ต่างเล่นฮะ อา stora Alla sitta här. อืม เพิ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพากันย่าง เล่นไปเบิ่งชมบ้านเมืองเพิ่นค่ะ มันบ่ทันได้ฮอดเวลานอนง่ายดอก <laughs> อากาศ
Stora, stora fin ved sida av penna.
อ่าอ่าอ่า นะ รถผู้สาวขับรถสวยวะ อืม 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 อืม
Høgre lille Å.
นี่ก็เป็นรูปมือค่ะพี่น้อง นี่เป็นรูปมือประเทศเป็นรูปมือกับปากกา นี่ก็จะเฮ็ดปากกา นี่เขาเจ้าก็มาเขียน music อืม นักดนตรี นี่ค่ะพี่น้อง นี่ เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นที่ระลึกไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแล้วค่ะรถสวยๆมาแล้ว มาแล้วค่ะพี่น้อง อ่า เออ นั่นค่ะรถสวยๆหน้าฮ้อนของเขาเจ้าค่ะพี่น้อง สวยงามบ่อยากได้บ่จักคันบ่ ผู้ใดอยากได้จักคันบ่ นะรถสวยๆรถเปิดประทุน รถไฟมาจากนอร์เวย์ค่ะพี่น้อง เขามาผ่านมาเมืองนี่มา ไปนอร์เวย์ผู้ใดลัดขึ้นสิไปเดี๋ยวไปยอตบอยอะละ
Göteborg eller Stockholm eller
อ่า นี่สิไป
Oslo. Den, den skal gå til Oslo.
ฮะ อ่า
Norge.
โอกาออสโล
Ja, det står, titta døren, det står Oslo.
อะเด อ๋อนี่ไปออสโลค่ะ ไปเมืองอัน ไปเมืองออสโลค่ะพี่น้อง
Kongsvinger, sen Oslo.
ฮะ โอเค นี่เพิ่นสิไปนอร์เวย์ไปเมืองออสโลค่ะพี่น้อง นี่ป้ายขึ้น เพิ่นสิไปนอร์เวย์ไปเมืองออสโล นี่ค่ะ นี่คนอยู่สถานที่ นี่ค่ะรถไฟ คนก็ลงก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง นี่รถไฟสายยาว ไปจากสวีจากสวีเดนไปประเทศนอร์เวย์ในเยตบอยโอกาทินน่ะละ อาซีดาน
Nej, det är samma också.
อะ
Det är samma i Göteborg också.
Jaså?
Ja.
Är det Oslo? Det är Göteborg?
Oslo och Göteborg, samma väg.
โอเค
Samma.
อ่าใช่ค่ะพี่น้องอืม
Jag flyttar från Arvika, jag sitter på tåget och åker till Göteborg.
Jaså?
Ja, inga bil, inga körkort, inga.
อ่า เรียบร้อยได้ไปแล้วเพิ่นสิไปในประตูปิดเข้าแล้วอ่าในประตู <laughs> อ่า นี่ไปเพิ่นก็จอดแค่บ่กี่นาทีค่ะอ่าสโปเอสโปเอสโปเอสโปวางถูกคนนักนักท่องเที่ยวเบิ่งเขาพายกระเป๋าหน้าร้อนค่ะพี่น้องเขาเจ้าพายกระเป๋ากันแบบบ่เขาเจ้าบ่ย้านหนักเดะเขาเจ้าก็ไปแบบจั่งซี้ล่ะไปรถไฟล่ะไปง่ายมาง่ายพี่น้องเอ่อนี่บ่อ่านี่รถไฟแต่เขาเจ้าก็เริ่มรถลาแต่ว่า jättebra ไปเบิ่งเบิ่งจั่งหนึ่งคือช้าแต่ว่าเพิ่นเร็วเดะค่ะพี่น้องเออค่ะอ่ะพาอาจารย์พามาเบิ่งพุ่นน่ะ ก็เป็นแม่น้ำค่ะ ฝั่งแม่น้ำฝั่งเรือมาโอเคค่ะตามมานำกันสิพาไปเบิ่งอันใดเนาะอันนี้คือแผนที่จุดมุ่งหมายค่ะพี่น้อง ถ้าลงรถไฟแล้วไผสิไปเที่ยวไสเที่ยวไสก็มีจุดมุ่งหมายค่ะพี่น้องนี่ เป้าหมายที่เขาเจ้ามีแผนที่ไว้ให้เบิ่งเนาะนี่ล่ะค่ะ นี่มีก็มีหม้องไปแคมปิ้งไปมีดนตรีไปค่ะ มาแรกมาแรกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มานี่มามองเรือค่ะท่าเรือมองนี่ก็ไปเดินเขากันค่ะพี่น้อง นี่ผู้ใดมักหม้องใดก็ไปบ่อนหั้นค่ะพี่น้อง นี่มันมีสถานที่เขาเจ้าให้บอกอยู่นี่แหละค่ะ มันสะดวกสบาย อันนี้ก็หม้องลงเรือค่ะพี่น้องจ้ะเราอยู่ตรงนี้อ่า we have
Där
det där är
och det där.
Malmö.
Va?
Vart Malmö?
Malmö, det är bara Arvika.
อ่า อ่าอันบิกา
Vi står här nu.
โอ้นี่ตอน นี้
Vi har hotell här.
มื้อนี้เออมื้อนี้อยู่นี่จ้ะพี่น้อง โอเค นี่มาร้านไผ่
Ja,
<laughs> ว่าสิมาสร้างว่าสิมาอันนี้ค่ะพี่น้องว่าสิแวะมาเบิ่งแต่เพิ่นเพิ่นปิดแหมก็แปลกแหมวันอาทิตย์เพิ่นปิดค่ะพี่น้อง เพิ่นเปิดแต่วันเสาร์ โอเคค่ะ ปิดก็บ่เป็นหยังเนาะ ปิดก็มาเอาดอกไม้สวยๆอยู่หน้าร้านเพิ่น <laughs> นะคะพี่น้องยามแลง ย่าจ๋าพามาย่าง เอ่อ หนองน้ำสาธารณะหม้องที่เขาเจ้ามาย่างเที่ยวย่างชมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย älskling
Mm.
Titta lin lilla fågeln komma หาเห็นบ่
Mm.
ยามค่ำยามแลงอืม เพิ่นก็สิเข้าโรงเข้ารังเพิ่นเพิ่นก็มาต้องมาหาจิกหากินเนาะพี่น้องพอเป็นเม็ด เม็ด ต้นดอกไม้
Det är inga bilder lämna.
ค่ะเพิ่นก็ต้องมาจิกกินเม็ดต้นดอกไม้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนบ่ว่านกต้องก่อนสินอน <laughs> บ่กินก็บ่ได้หิว Vänta inte gå nära อืม นี่ค่ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจ๋าพามาเบิ่ง น้องนกเพิ่นพากันมาหากินค่ะ นี่ นะพี่น้องเนาะ อืม น้องนกก่อนเพิ่นสิเข้าฮวงเข้ารังค่ะพี่น้อง เพิ่นก็พากันมาหากิน จ้ะ บ่ว่านกบ่ว่าคนต้องหาให้เลี้ยงกุมปากกุมท้องเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องต้น ต้นใหญ่อุบาทว์ต้นใหญ่ฮ้ายใหญ่ว่าคันหน้าหนาวก็ตายเด้พี่น้องนี่เขาเจ้ามาปลูกช่วงภาคหน้าร้อนนี่ คือต้นใหญ่คักแท้ต้นหยังฮึ อันอยู่บ้านเฮาชื่อว่าจั่งใดฮึย่าจ๋าก็จำชื่อบ่ได้นี่ค่ะพี่น้องผู้ใดรู้จักเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่ค่ะพี่น้อง มีหนามพร้อม นี่ต้นใหญ่งาม พุ่นน่ะพี่น้อง อืม พุ่นน่ะได้มีสมอเรือ แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์อยู่นี่สมอเรือค่ะพี่น้องนี่ มีสมอเรือ สัญลักษณ์เป็นสถานที่ พุ่นเขาเจ้าเฮ็ดบ่อน้ำแล้วก็มีบัวพร้อม นี่ดอกบัวน้อยๆดอกบัวน้อยๆสีชมพูงามๆเด้ค่ะพี่น้องน่ารักเด้นี่ นี่ดอกน้อยๆคันมันบานออกน่ารักนี่งามๆแน่ดอกน้อยๆอันมานี่ก็เป็นดอกใหญ่ แต่คือบ่เห็นดอกว่ะ นี่คือบ่มีดอก โอ้ปลาคงสิโตใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพุ่น มีน้ำพุพร้อม นะคะ มีน้ำพุพร้อม อยู่ใกล้เป็นที่สาธารณะมาย่างเที่ยวย่างชมค่ะพี่น้อง แต่ยายจ๋ามาฮอดค่ำแล้วมันก็สิมีแม่น้ำไปไปฮอดแม่น้ำใหญ่ค่ะพี่น้อง ไปแห่งกับสถานีรถไฟ สถานีรถไฟไปเมืองนอร์เวย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อือยายจ๋าพาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน มาเที่ยวนำกัน ค่ะป้าสิพาย่างเลาะไปเบิ่งอีกทางหนึ่งค่ะ มึงแหน่ น้อยฮู้บ่ว่าแล่นนำเฮา แน่แน่น้อยน่ะนะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ แล่นนำเฮาแหมคือว่าแม่นเฮาสิมีแนวให้อยากให้กินเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นตั้งหลายโตเด้บ่แม่นโตเดียวเด้พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แล่นมานำเฮาแหมเฮาย่างก็แล่นมานำเฮา อ่า นี่แฮงมาไกลๆนี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ นี่มาใกล้ๆนี่พี่น้อง มาเพิ่นแล่นนำเฮามาโอ้ยยุงกัดขาโอ้ยยุงกัดขา ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นให้เป็นเป็นบันไดลงได้อยู่ค่ะพี่น้องอักตา <laughs> บอกพ่อใหญ่เจ้าระวังเจ้าสิตกว่าซั่นดอกว่า อ่า นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นน้ำพุอยู่ตรงกลาง นี่เป็นบันได นี่ค่ะพี่น้องเป็นบันไดสมมติว่าถ้ามีคนตกขึ้นก็สิเป็นบันไดขึ้นได้แล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นพักไว้ค่ะพี่น้อง
Lilla, lilla Bambi.
นี่ อ๋อ อืมนี่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ เอออาสิพาย่างไปเบิ่ง
Ungefär.
อ่า อืม นี่ค่ะพี่น้องก็แสดงว่าบัมบี้ค่ะแม่นบ้านเฮาเอิ้นว่าฟานเนาะพี่น้องเนาะ
Bambi med barn.
อ่า นี่คันแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าฟานแม่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ไว้ค่ะพี่น้อง นี่ เออนั่นเพิ่นก็กินนมแม่เพิ่น นะคะพี่น้อง เอาพามาย่างมาเที่ยวชมสวนยามค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ไปยายจ๋าสิพาไปเบิ่งนำกัน น้องเป็ดเพิ่นก็ว่าแม่นมีอาหารการกินมาเด้ เพิ่นก็มาหาเฮา แล้วบ่ได้เอาอีหยังติดมือมาเลยบ่ฮู้ว่าสิมาได้ฮอดย่างมาฮอดพี่ เพิ่นเบิ่งดูเพิ่นเห็นเฮามาเพิ่นก็ย่างมาหาค่ะพี่น้อง
Kvällen kommer alla, alla nu.
อืม นี่ถ้ามีผู้ใดตกเขาเจ้าก็สิหย่อนลงถิ่มลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดป้องกันภัยดีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง นี่ คนน้ำพุสวยงามโอ้ยมาค่ำยุงหลายหลายพี่น้องยุงกัด เพราะว่าย่าจ๋ามาอ่าไอ้บ่ทันได้ฮอด อันมาแวะพัก Hej hej.
Jag är från Arvika.
Hej. Lämna mat anka lala.
Ja.
Ursäkta?
Lämna mat anka.
Enter, ja?
Okej, det är bra.
Göteborg? Göteborg.
Ja.
Bor, bor du här i Arvika?
Nee, jag bor in München.
Ja, München, ah, Deutschland,
Äh,
<laughs>
aha.
okej.
Jag har en Semester här.
Ja, semester komma turist.
Ja, det är bra. Ja.
Ja, Tourist, ja, richtig.
Ja, det är bra.
Und kommer du von Arvika?
Ja.
Jag har bott i Arvika
Mhm.
sjuttiotre.
åttiotre.
Ja, nittonhundrasjuttiotre
Hm.
flyttade jag hit. Och sen sjuttiosex flyttade jag till Göteborg.
Und du kommst von Göteborg.
Ja.
Da flyttete her.
Nej, tvärtom. Från, från, från Arvika
Super. Till Göteborg.
till Göteborg.
Ja, ich hab so einen Kumpel so in Göteborg auch so.
Och så
Ja, der Mann heter
อ่า
spridd, utspridda.
Men na, nu kommer her en Semester.
อ่า
Ja.
อ่า det är bra.
Åtta veckor.
อ่า
Veckor. Åtta veckor.
Åtta veckor, ja.
อ่า
Nu en del hier, noch kanske två veckor hier. Und dann gehe jag till Dalsland.
Mm.
Und Dalsland har ein Friluftsmuseum beim Bengtsfors.
อ่า
Oj, ja.
Und da restauriere mit einer Gruppe von
Ja.
svenska människor.
อ่า det är bra alla.
Och det, och det, och det är bra väder.
Ja, jag,
อ่า
jag måste alltid vid arbeta med huvudet och med kroppen.
Ja.
Men inte sitta bara på banken, det är
อ่า
Nej.
inte bra.
อ่า
Nej.
Ja.
Det är alla pensioner komma, det är turist komma, det är semester.
Ja.
Det var jättebra.
Ja.
Ja.
Jag, jag är sjuttiotre år men jag jobbar fortfarande.
Ja, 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 ja.
Man, du ser, man måste jobba,
Ja, ja, richtig,
inte bara sitta.
Ja.
richtig. Ja, du arbeitest hela tiden. Dann, dann kann du mycket älter.
Ja.
Perfekt, auch hälsa bra.
Precis.
Jag har pratade med en japansk människa, der arbeitet också med
Ja. Ja.
Ja.
nittiofyra, en
Ja.
tre timmar per dag, per, per, per
Det räcker, ja visst.
Ja.
vecka. Per vecka.
Ja.
Inte så mycket gerade, första tiden så, zwölf timmar und dann
Ja.
Ja.
อ่า
reduziere, reduziere, reduziere.
เด้อ
Ja.
Das ist wichtig,
พ่อใหญ่เพิ่นมาพ้อ
Ja.
alltid
เพิ่นเพิ่นอยู่อังกฤษพ่อใหญ่เพิ่นอยู่อังกฤษมาคุย
Arbeiter. Inte so mycket.
Nej, lagom.
กัน อ่า
Genau, perfekt.
Det
<laughs>
<clears throat> nästa år min man han ska hjälpa mig att söka pensionsjobb och, och söka pension nej.
Pension.
Mhm.
Vi ska åka turist köra runt.
Köra runt, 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 ja. I Sverige och Norge.
Sverige också, Norge,
Ja.
Ja.
Norge. Vill du också resa till Thailand?
Ja.
Ja. Men nu är det två år med corona, det var jättesvårt.
Ja.
Det var bra inte.
Mm.
Två A inte.
Nej.
Jag har en kompis från München. Uh, han har gifta en, en kvinna och bor i Thailand nu. Har
Ja.
Ja.
köpt en hus och så.
Okej, ja.
Ja.
Nej, han en uh, I T
อ่า
Mm.
Nej, alltså I T, Computer.
เออ
Jaha, okej.
Ja,
เออ
han har
เออเด้
Det.
man hus för sin
มิกดมยินละไหมยอสวัสดยอ
Mycket <laughs>
Moskito überall.
Ja, mosquito.
แด้
Ja.
ได้ยอสวัสดเด้ดมยินละไหม
De kommer, det, det blir lite mörkare, sol, solen borta, det kommer.
<laughs> อ่ะ
Ja,
โอเค ว่าเทพรีทินท
Vi får gå tillbaka.
ฟ้า
det var mycket trevligt träffa
อ่า
tillsammans.
Ja,
โอเค
Ja,
tack så
jätte.
ja,
mycket tack
Trevligt att träffas.
โอเค
ja, ja,
เทพรี
Trevlig resa till, till Dalsland. Ha det gott.
อ่ะ
Ja, tack, tack.
ja, tack så mycket. Det
โอเค
Hej då.
är bra. Hej då.
ha det så bra Hej.
Hej.
Hej,
อืม นี่เวลามันบานมันงามงามค่ะพี่น้องน่าฮักเด้นี่ ดอกบัวนี่ เบิ่งแหน่คู่นี่เพิ่นพากันไปไสสวยงาม คือกันกับยาจ๋ากับพ่อใหญ่นี่ล่ะเนาะนี่เนาะ ไปย่างนำก้นกันอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยไป คิดว่าสิมีแนวกินโอ้ยบ่ได้ขนมติดมือมาเลยแหม ฮะ นี่สิขึ้นมานี่สัญลักษณ์ สัญลักษณ์นี่ผู้หญิงถือไอ้ ถือถาด ผู้หญิงถือถาดยุงโอ้ยยุงหลายหลายพี่น้อง อืม เป็นสถานที่มานั่งพักผ่อนค่ะพี่น้อง ของ
Nej.
เมืองของเข้าเจ้านี่ล่ะ อ่ะ ก็ได้มา เบิ่ง นะนั่งมวยผมหรือนั่งเฮ็ดหยังนี่ สัญลักษณ์ก็ได้ <laughs> อ่ะ เอาสวยๆมาให้ชมเนาะค่ะเนาะ สวยๆดอกไม้งามๆมาให้ชมนำกันค่ะพี่น้องเอาคลิปยามมื้อแลงยามมื้อแลง อืม เป็นสัญลักษณ์ค่ะพี่น้อง สัญลักษณ์ของสถานที่นี้เนาะ อืมนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสวยงามค่ะ พี่น้องว่าเบิ่งแม่นหยังยาจ๋าเดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่นผักสลัดบ่แม่นผักสลัดไหมคะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้ แต่บ่แม่นผักสลัด สวยงามค่ะ เบิ่งในหญ้าเป็นคือดอกบัวสวรรค์ค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ ยุงหลายหลายค่ะพี่น้อง อืม จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็มาเบิ่งยาวๆนำกันยายจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะเด้อ มาฮอดเมืองนี้ที่พัก ยังบ่ได้ฮอดอันยศตะบอยค่ะพี่น้องมาพักอยู่นี่คืนหนึ่ง พักโรงแรมสกันดิก โอเคค่ะ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อค่ะกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะขอบคุณค่ะ